เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย มาถวายเทียนพรรษาแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาณอารามวัดธาตุน้อยศรีบุญเรืองในวันนี้ จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนาดังๆ โดยพร้อมเพรียงกัน
สา สา อนุ
แถวบอกสามแถวผู้ชายสามคน เอาสามแถวซะ โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส สักขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิโยเหติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิโยเหติสวากขาโตภะคะวะตา ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิปารณิโยอนุตตรังปุญญาเวสังโฆ เจ้าวาดวัดธาตุน้อยศรีบุญเรือง เคยอยู่วัดพระธาตุพนมแล้วก็มาเป็นเจ้าวาดวัดธาตุน้อยศรีบุญเรือง พระครูวินัยทรวิวัฒน์ญาณวัฒโน ตรงนี้ สวนนะครับ
ผัก
เออ
สวนผัก
ตรงนี้ตอนน้องมันนี้เนาะ
ใหญ่กว่า
อามาหลาท่านมา ท่านกันเป็นคนละอย่างกันเลยเนาะ ขอให้ท่านแท้บันท่านแท้ พระครูตั้งต้นให้หนึ่งพันบาท
สาธุ
อ้าว
ลืมแล้วกันเลยเนี่ย
สามเก้าเก้า วัด โกสะ สามเก้าเก้าเก้าวัดธาตุมหาชัย
มหาชัยสามห้าเก้า เก้า
วัดมหาธาตุ
มหาธาตุสี่หกสี่เก้า
สี่หกสี่เก้า
วัดโอกาสสี่หกสี่เก้า
วัด
วัดโกศลมหาวาสสี่หนึ่งสองเก้าค่ะ
ธาตุน้อยศรีบุญเรือง สี่แปดเก้าเก้า รวมหมดเจ็ดวัดบัดนี้รวมหมดเรื่อย
แปด แปดพระธาตุ
รวมนี่ละนั่นคือพระธาตุพนมจังว่ากันดอก
เจ็ด
รวมเบิ้งก็ได้นั่งเบิ้งกันนี่ละ
แปดพระธาตุพนม ตอนนี้เด็กเจ็ด
โอ้เงินสำคัญอยู่ด้วยวะ
มาช่วยได้
เงินสำคัญ ที่เงินเหรียญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิ
เจติเย
เจติเย
ญาณวัฒเนนะ
ญาณวัฒเนนะ
ปิตัง
หาปิตัง
พุทธสารีริกธาตุ
พุทธสารีริกธาตุ
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณะ
สุวรรณะ
ปทุมะฉัตตัง
ปทุมะฉัตตัง
อัคคัง
อาคัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธสารีริกเจติยัง
พุทธสารีริกเจติยัง
อหังวันทามิสัพพทา
อหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
ธาตุน้อยสีบุญเรือง
ธาตุน้อย
พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย นำโดยพระครูสุตะ เจติยานุรักษ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้า
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะตำบล
ธาตุพนมเขตหนึ่งพร้อมพระภิกษุสามเณร คณะบุญญเขตสามัคคี ห้าสิบรูป ตลอดถึง ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ทั้งใกล้และไกล เสนางคณิคม อำนาจเจริญ ภูพนมดี เจดี หินพันล้านก้อนศรีรัตนตรัย
ศรีรัตนตรัย
ชาวธาตุพนม
ชาวธาตุพนม
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำ
ซึ่งเทียนพรรษา ยารักษาโรค จตุปัจจัย ขอน้อมถวาย อัญชุลี
อัญชุลี
ณคู่บ้านคู่เมือง
คู่บ้านคู่เมือง
ธาตุน้อยศรีบุญเรือง
ธาตุน้อยศรีบุญเรือง
ถวายกติกปิยพันธ์ วัดธาตุน้อยศรีบุญเรือง
ธาตุน้อยศรี
แด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา
ที่อยู่จำพรรษา
ถ้วนไตรมาส ตลอดสามเดือนณอาราม วัดธาตุน้อยศรีบุญเรือง ในวันนี้จึงถือโอกาส บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัว ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ ตระกูลวงวาน สายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า จงปราศจาก โศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อับปัญญา ขออย่าได้มี อย่าได้เกิดแก่ข้าพเจ้า ขอมีกัลยาณมิตร ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด สาธุสาธุอนุโมทามิ กิจกรรมถวายเทียนพรรษาบูชาพระเจดีย์อัญชุลีพระคู่บ้านคู่เมืองนำโดยพระครูสุตาเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งน้อมถวายกัปปิยภัณฑ์วัดธาตุน้อยศรีบุญเรืองอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจำนวนปัจจัย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม พ่อกระหน่ำคาไฟ พ่อกระตีมเอา พ่อกระตีมเอา ฟัง นะว่าไปเอาพระผู้เอ้ย อันใดชัดเจนกะขึ้นมาเรื่อยเลยจะได้มุ่นตามอัธยาศัยโดด
ครับขอโอกาสท่านพระครูสุตตะเจติยานุรักษ์เจ้าคณะตำบล ธาตุพนมเขตหนึ่ง ขอ อวยพรศรัทธาญาติโยมเนาะก็วันนี้ก็ดีใจอยู่ครับมา เอ่อเป็นเนื้อนาบุญพาคณะมาร่วมบุญกับทางวัดธาตุน้อยศรีบุญเรืองกันปัจจัยส่วนนี้ก็จะนำสมทบในการสร้าง อุโบสถสแตนเลส แห่งแรกในภาคอีสาน กระตื้มไป แล้วบ่แล้วกะยาจะทีแล้วจะปีกระสร้างเทศจนแล้วครับ
ครับผม
อ่า อ่าญาติโยมรับพรเด้อ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิเมนะปุญญกรรมเมนะอุปัชฌยคุณุตตราอาจาริยุปการจมาตาปิตาจยตกาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจพระมมาราชอินทาจตุโลกปาลาจเทวตา ปิตามานุสาจมาชกาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจจีวิตังเตตุกิปังปะเมนะมาตังอิเมนะปุญญากรรมเมนะอิเมนะอุทิเสนะจะขิปาหังสุรเวเจวะตันตุปาทานันเทตานังเอปัจจเต ยาวานิพานันโตมามังนัสสันตุสัพพทาเยวายะอาชาโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสังเลโคริยังอิทามาราลาคันตุโลกาสังฆ วิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตัมมานุภาเวนะมาตา ภวตุสัพพมังคลัง รันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอาหันหลังให้ยาคู หันหน้าไปถนนใหญ่